หวีไม่ใช่หวีธรรมดาด้วยนะคะ หวีแบบพร้อมไดร์อ่ะ ดู นี่ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาแถมมานะคะ จะมีที่หนีบผม ให้มา2อัน ก็จะมีตัวที่ชาร์จ หนีบผม ตัวไฮไลท์เขาคืออันนี้นะคะ สีน่ารักมาก ดูดิ ก็จะเป็นหวีซี่ๆแบบนี้นะคะ เห็นไหม ตรงกลางอ่ะ มันจะแบบทำความร้อนอ่ะ ม้วนอย่างเงี้ย จัดทรงอะไรแบบนี้ได้เลย ให้มันงุ้มมันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบสามารถทำได้ด้วยหวีตัวนี้เลยอ่ะ แกะเลยพร้อมกัน อ๋อ นี่เขาจะมีอุณหภูมิให้ด้วยเห็นปะ ไหมอ่ะ เห็นไหม มันกระพริบกระพริบกระพริบอ่ะ อุ๊ย ร้อนแล้วอ่ะ ร้อนแล้วอ่ะทุกคน ม้วนผม อุ๊ย ร้อนแล้วอ่ะ ทำให้ผมเสียด้วยนะคะ 160 180 200 นี่ มันวิ่งไปที่200แล้ว มันต้องกดนะทุกคน อยากได้ทั้งหวีด้วย อยากทรงผมด้วยนะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวปักตะกร้าให้นะคะ